แพนด้าสีน้ำเงินทำอะไรอยู่ล่ะ อะไรอยู่ข้างในอีกล่ะ เอ้า <laughs> มีเบบีอยู่ข้างใน ขึ้นมาเลยจ้ะ เปลี่ยนทรงผมแล้วก็ผูกโบ จากนั้นก็ใส่ขนตาแล้วก็โรยกะ ระบายสีด้าน top จากนั้นก็ใส่ผ้าอ้อมอ๋อมาเลยก็กึ๋ยไงจ้าหนูน้อยกระโปรงสวยจัง เด็กที่ไหนกันล่ะเนี่ย <laughs> ปะเราไปสวนสนุกกัน ว้าวมีของเล่นเยอะเลยมีพอสำหรับทุกๆคน เออไปที่ไหนดี อะไรนะนั่นบ้านขายหัวเราะเหรอใช่เลยค่ะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน อ้าว <laughs> แล้วโรสก็เข้าไปข้างในโหกระจกเยอะจังเลยแถมยังส่องเงาเราได้อีกด้วย
Thank you.
<laughs> เออนั่นใครกันนี่ฉันฝันไปหรือเปล่าไม่ฉันเห็นจริงๆนะนี่เธอออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
Huh?
เฮ้ มานี่เดี๋ยวนี้ อ่าจับได้แล้วตุ๊กตาเนี่ยแปลกจังนี่เธอขยับได้งั้นเหรอมาเป็นเพื่อนกันมาเดี๋ยวฉันจะเรียกเธอว่าป็อปปี้ อ๋ออันนี้แหละดี เราจะตัดส่วนเกินออก แล้วก็หยอดกาวร้อนเข้าไป ฉีดสีสเปรย์เลย จากนั้นก็วาด detail ข้างในเนี่ยเหมือนท้องฟ้าเลยนะ ว้าวสวยจังเลย จากนั้นก็ใส่ที่จับ เป็นแคปซูลอะไรกันนะ แล้วโรสก็พาตุ๊กตากลับบ้านเธอนี่สวยจังเลยอยู่ในนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวฉันมาโอเค
Bye.
แล้วเธอก็เผลอหลับไป เอ้าเออหีบสมบัตินี่มันฮะมันหลุดออกมาได้ไงน่ากลัวจังเลยเออฉันตื่นแล้ว นั่นเสียงอะไร ฮะรกจังเกิดอะไรขึ้นข้างใน นี่เปิดไม่ได้เลยฮะเธอได้ยินเสียงอะไรมาฮะเป็นกล่องดนตรีเฉยเลยแล้วฝาก็เปิดออกป็อปปี้เต้นรำอยู่ในนั้นไม่จริงนะเธอโตขึ้นแล้ว <laughs> เอ้าหายไปไหนแล้วจ๊ะป็อปปี้มานี่เดี๋ยวนี้เลยรอฉันด้วยสิ นำยูนิคอร์นออกมาเลยจ้า ตัดหางแล้วก็ผมงั้นเราใส่ผมอันใหม่ที่มันสวยกว่านี้ดีกว่านะ ติดผีเสื้อแล้วก็ดอกไม้ทำเขาซะก่อน แล้วก็ระบายสีรถเก่าๆ ตกแต่งด้วยดอกไม้ แล้วก็ผูกริบบิ้น มานั่งยูนิคอร์นเป็นของโปรดของหนูน้อยเลย ป็อปปี้เธอจะไปไหนนะ เธอกลับมาที่สวนสนุกอย่างนั้นเหรออ๋อนี่อย่าบอกนะว่าปีนเป็นครั้งแรกอะ ป็อปปี้อยู่ที่ไหนไปไหนแล้วเนี่ยฮัลโหล
Please.
เฮ้ยอยู่ไหนของเขากันนะ นี่ทุกคนช่วยฉันหน่อยได้มา
หืม
แล้วโรสก็พบกับวิธีที่จะทำให้เจ้าหนูน้อยออกมาถ้าเกิดว่าล่อด้วยเจ้านี้คงจะออกมาละมั้ง
Wow.
นั่นไงป๊อปปี้ออกมาแล้ว เฉอเธอนี่นะ <laughs> ฉันก็ว่าเธอไปไหนอะแล้วทั้งสองก็เล่นด้วยกัน
Uh-huh.
เออใครจะเป็นใครต่อ งั้นเธอแล้วกันนะจ๊ะ มาล้างหน้าออกก่อน แล้วก็เอาดอกไม้ไปเลย อ๋อหอมจังเลยดมดอกไม้ปุ๊บหน้าก็เต็มไปด้วยกาบปั๊บ มาตัดชุดกันเลย เราได้เสื้อผ้าแล้วล่ะ ใส่คอปก แล้วก็ใส่เข็มขัด ใส่หมวกท้ายเป็นสีแดง ว้าวดูลุคนี้สิ จากนั้นก็ดัดผมได้เลย ผูกโบเสร็จเรียบร้อยสวยจังเลยนะเธอเนี่ย ในที่สุดไอติมเอารสอะไรดีคะ
หืม
ขอทุกรสเลยค่ะ <laughs> ว้าวป๊อปปี้เป็นสาวแล้วฮะเป็นสาวตั้งแต่เมื่อไหร่ เราเหมือนกันเลยนะ <laughs> เออฉันฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฉันกินหมดทุกอย่างเลย
Wow.
<laughs> นี่ให้เธอนะขอบใจแต่ว่าฉันไม่ชอบแล้วบอลลูนก็ลอยมา ฮะนั่นของฉันหรือเปล่าไปเร็วเข้าไปเร็ว นำผ้าสักหลาดมาเลยจากนั้นก็วาดเป็นรูป หนึ่งสองสามสี่ จากนั้นก็เย็บด้วยเจ้านี้ นี่คือคิสซี่มิสซี่และฮักกี้แวกกี้มีตาแล้ว แล้วก็มีรอยยิ้ม ใส่แขนด้วยนะ ตรงนี้จะมีเวโคร ทั้งสองคนตัวติดกันแน่นอนนี่ลูกโป่งฉันหายไปไหนก็ไม่รู้เออแล้วห้องนี้คืออะไรฉันว่าเราถอดรองเท้าดีมากดูสิฉันมีรองเท้าด้วย <laughs> โอ้จริงด้วยโอ้ยเจ็บอ่ะดีนะที่มีหมอนอยู่ตรงเนี้ยที่นี่สนุกจังเลย งั้นมาเล่นตีหมอนกันมา ได้เลยไม่นี่นะนี่นะ <laughs> ระวังนะ
Shoo.
นี่คือคิสซี่มิสซี่แล้วก็ฮักกี้แวกกี้นี่นะ
Wow.
เออทำไมทั้งสองคนติดกันล่ะก็เพราะว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันไง สาวๆเล่นกันหนักเลยเผลอหลับไปแล้ว
เน่เน่ตื่นได้แล้วเราจะปิดแล้วนะเร็วเข้า
เออโทษค่ะไปเร็ว เออรองเท้าฉันไม่มีเวลาแล้วนะรีบใส่เลย
เอ้า <laughs> เป็นอะไรไป
เลือกรองเท้าสิ ท้ายเป็นสีแดง จากนั้นก็ใส่เชือก แล้วก็ใส่ล้อได้เลย ใส่โรลเลอร์สเก็ต จากนั้นก็ใส่ดวงดาว ไปเล่นกันมา ฮ่ารู้สึกดีจัง มีคนเต็มคาเฟ่เลย ฮ่าระวังนะโอ้ยเธอเป็นไรหรือเปล่า ฉันโอเคฉันโอเคแค่ต้องนั่งพักหน่อยนะ เออดีเลยงั้นเราไปก่อนนะเอ้าคาเฟ่มีโรลเลอร์สเก็ตด้วยเหรออ่ะเอาเมนูไปสิจ๊ะป๊อปปี้ไปไหนอะตามไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> เออคาเฟ่นี้แปลกดีจังเลยฉันว่าทุกคนนะคิดว่าเราเป็นเด็กเสิร์ฟอะนี่เด็กเสิร์ฟเออได้ค่ะเดี๋ยวมานะคะป๊อปปี้นี่เธอทำงานแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
Yay!
ว้าวเก่งจังเลยดีจัง <laughs> ได้ทิปมาเยอะเลยนะสาวๆเย้ดีนะดีนะเรารวยแล้วเย้ <laughs> มาใหม่แล้วเหรอ
Hello.
ลบหน้าออกเลย แล้วก็ใส่ขนตา
Uh-huh.
มารีดผ้ากันหน่อยชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะตกแต่งปกคอเสื้อนะเข็มขัดแล้วก็กระดุม ตรงนี้มีถุงน่องด้วยนะ อย่าลืมใส่รองเท้านะ ใส่โชเกอร์รูปโบ อ๋อทรงนี้ไม่ใช่อ๋อนั่นสิต้องเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอ <laughs> อ๋อแบบนี้แหละดีเลย หน้าของป๊อปปี้จะมีกระแล้วก็มีแก้มแดงๆสวยนะ ตอนที่ป๊อปปี้โตขึ้นเธอก็มาเปิดสวนสนุกด้วยตัวเองเชิญได้เลยค่ะเชิญเข้ามาสู่ LaLiLu Land และได้สนุกนะแต่ละคนได้ลูกโป่งหนึ่งลูกจ้ะ และก็ได้เวลาสำคัญตัดริบบิ้นเปิดงานเลยยินดีต้อนรับสู่สวนสนุกของเราอ๋อสวนสนุกมาเย้แล้วใครซ่อนอยู่ตรงนั้น <laughs> ฮากี้วากี้เป็นอะไรอ๋อเป็นอะไรเหรอจ๊ะคือฉันเองก็อยากจะได้ลูกโป่งอ่ะอ๋อโทษนะคือฉันปล่อยไปหมดแล้วโธ่ งั้นก็ขอถ่ายรูปด้วยได้เปล่าได้เลยยิ้มนะ <laughs> เย้ ปั้นดินเบาซะหน่อย ได้ตุ๊กตามาแล้วแล้วก็ใส่กระโปรง ทรงผมนี่แหละของป๊อปปี้เลย จากนั้นก็เข้าอบ ดินเบาแข็งแล้ว ตกแต่งให้สวยงามนี่ไงคือป๊อปปี้ โรสโตขึ้นแล้วเหมือนกัน หนูอยากจะขึ้นชิงช้าสวรรค์น่ะนี่ยังเด็กอยู่เลย แต่ว่าหนูอยากขึ้นนะอยากขึ้น เออเออเออไม่จริงนะป๊อปปี้เธอเปลี่ยนไปมากเลยสวัสดีจ้ะเธอไม่ได้เจอเธอตั้งนานเลยนะ นี่เป็นอะไรเหรออย่าร้องไห้เลยนะจ๊ะฉันมีตุ๊กตาเอาไปสิจ๊ะฮะขอบคุณค่ะตุ๊กตาน่ารักจังทีนี้เราก็อยู่ด้วยกันตลอดไป เย้เย้เย้ <laughs> เด็กน้อยน่าดีใจใหญ่เลย ดีนะที่ทั้งสองได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีเรื่องราวได้เมาท์มอยเยอะเลย เราจะพับกระดาษแบบนี้เสียก่อนแล้วก็ใส่ผ้ากำมะหยี่ ข้างในก็จะมีกรอบรูป ตัดดอกไม้ออกมาเย้ใส่ glitter นะ แล้วก็ใส่เครื่องประดับอัลบั้มรูปของเราเสร็จเรียบร้อย ฮาปี้ป๊อปปี้ดูสิฉันมีอะไรมาให้อ๋อน่ารักจังเลยอัลบั้มรูปเหรอ มีแต่เรื่องน่าจดจำใช่ไหมจ๊ะ
อืม
เออตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เลยนะอ๋อใช่เราไปเล่นโรลเลอร์สเก็ตจำได้ไหมจำได้สิจ๊ะขอบคุณนะสำหรับของขวัญฉันว่าตรงนี้ยังเหลือที่ว่างอยู่งั้นมาถ่ายรูปมายิ้มหน่อยนี่ไงติดตรงเนี้ยสวยงั้นเรามาทำอัลบั้มใหม่ดีมะชื่อว่าเพื่อนกันตลอดไปดีไหม